บอลเชิญยิ้มแบ่งปันเลขประทัดงวด 16 กันยายน ใกล้วันหวยออกแบบนี้บรรดาเซียนหวยต่างก็พากันส่อหาเลขเด็ดเลขดังกันอย่างคึกคัก และหนึ่งในนั้นคือบอลเชิญยิ้มตลกชื่อดัง ที่ไม่เคยพลาดที่จะนำเลขเด็ดมาฝากแฟนๆ เลขประทัดจากพระฤาษีนารอด ล่าสุดบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ภาพเลขประทัดที่ได้จากการไปสักการะพระฤาษีนารอดอู่ทองสุพรรณบุรี พร้อมกับแคปชั่นอวยพรให้แฟนๆร่ำรวยโดยภาพเลขประทัดนั้นชัดเจนไม่ต้องซูมให้เมื่อยตา ขอให้โชคดีแบ่งปันเลขประทัดมีเลขที่ชอบตรงใจใครบ้าง ถ้าใช่ไปทำบุญกันเนื้อร่ำรวยทุกท่านครับอุทยานพระฤาษีนารอดอู่ทองสุพรรณบุรี 16 กยช่ำๆรอไม่มีกลุ่มใดๆนะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรกดไปนะครับ เตือนแล้วนะครับ มุมมองของชาวเน็ต คอมเมนต์ใต้โพสต์ของบอลนั้นเต็มไปด้วยคำขอบคุณและสาธุรวมถึงมีหลายคนบอกว่าเลขประทัดที่บอลโพสต์ตรงกับเลขเด็ด ที่ได้มาจากที่อื่น เช่นเลขเดียวกับพี่ส้มเช้งกับพี่ท็อฟฟี่เลขเดียวกับวัดหนองกลับระยอง เป็นต้น บางคนถึงกับบอกว่าไปจุดประทัดที่พระฤาษีนารอดมาแล้วได้เลขเดียวกับบอลเลย สรุป บอลเชิญยิ้มได้แบ่งปันเลขประทัดที่ได้จากการไปสักการะพระฤาษีนารอดอู่ทองสุพรรณบุรี ให้กับแฟนๆโดยเลขประทัดนั้นชัดเจนไม่ต้องซูม และดูเหมือนว่าจะตรงกับเลขเด็ดที่หลายคนได้รับมาจากที่อื่นด้วย